สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 606 ส่งมาตรา 39 มา 6 เดือนขอทุพพลภาพได้หรือยังครับและได้เท่าไหร่นานแค่ไหนครับ การที่เราจะมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้นี่นะครับเราต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และนำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน ถ้าหากใคร ที่ทำงานที่เดียวแบบยาวๆเลย แล้วคุณจะมาเป็นมาตรา 39 เนี่ยอย่างน้อยก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณ จะต้องนำส่งมาต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 12 เดือนแล้วนะครับเมื่อไม่น้อยกว่า 12 เดือนเนี่ยความคุ้มครองทุกกรณีที่เป็นความคุ้มครองของผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยก็จะคุ้มครองอย่างครบถ้วนครับเพราะว่า กรณีที่ ใช้จำนวนเดือนสะสมมากที่สุดคือ กรณีสงเคราะห์บุตรนั่นคือ 12 เดือนภายใน 36 เดือนนะครับส่วนกรณีทุพพลภาพครับ แค่ 3 เดือนภายใน 15 เดือนครับ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้ตัดสถิติของมาตรา 33 ทิ้งไปเหลือแต่สถิติของมาตรา 39 ก็คุ้มครองอยู่ดีครับเพราะว่าของคุณตั้ง 6 เดือนแล้ว 3 เดือนภายใน 15 เดือนคุ้มครองกรณีทุพพลภาพนะครับส่วนจะได้เท่าไหร่เนี่ย ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการทุพพลภาพด้วยนะครับถ้ารุนแรงที่สุดครับก็คือ ได้50%ของฐานค่าจ้างทุกเดือน ตลอดชีวิต แต่ถ้า ไม่ได้รุนแรงแบบสิ้นเชิง อาจจะมีโอกาสกลับมาเป็นปกติ ก็จะมีลดหลั่นกันลงมา ตามประกาศนะครับซึ่งก็จะมีอยู่หลายอัตราอันนี้ต้องไปดูประกาศนะครับแล้วก็ดูความรุนแรงด้วยว่า รุนแรงเท่านี้จะได้แบบไหนนะครับแต่สูงสุดก็คือ50%ตลอดชีวิต ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ